มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของนะครับการ แสดงนะครับแถลงนะนโยบายการทำงาน พี่ไปเห็นข่าวและน่าสนใจ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศ เปิดบ้านแถลงนโยบาย RDC Policy Telling โอ้กิจกรรมจัดดีมากนะ
ครับผม
เพื่อสื่อสารกับคนในหน่วยนะ
ครับ ครับผม นะครับโดยทางด้านพลอากาศโทบุญเลิศอันดารานะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศครับก็ได้จัดแถลงนโยบายประจำปี 2568 นะครับโดยการแถลงนโยบายในครั้งนี้ครับภายใต้ชื่องาน RDC Policy Telling นะฮะซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องสำคัญหลักได้แก่นะครับสารพันนะครับในเรื่องปัญหาถามตอบของชาวสวอนะครับมีการแถลงนโยบายนะครับมีกิจกรรม RDC Family Campaign นะครับ
เขามีเล่นกีฬากันด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมิติของการสื่อสารกับคนภายในองค์กรเนาะเพราะว่าศูนย์วิจัยนะครับ พัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศเนี่ยผลงานเนี่ยนะครับด้านนวัตกรรมงานวิจัยเนี่ยโอ้โหเยอะนะ
ครับ
เอาอย่างล่าสุดเนี่ยคือสารควบคุมไฟป่าหรือสารยับยั้งไฟป่าทอ01เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นผลงานวิจัยที่สามารถที่จะลดงบประมาณในการนำเข้าได้เยอะเลยและทำได้จริงด้วยนะครับแล้วมีหลายตัว
ครับผม ใช่
นะครับ การจัดการแถลงนโยบายครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแถลงนโยบายองค์กรผ่านการแลกเปลี่ยนและรับฟังความคิดเห็นระหว่างผู้บังคับบัญชาและข้าราชการ ซึ่งในภาพเราเห็นความสนใจจากข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการเนี่ยที่นะครับต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะ
ครับผม
นะครับ อันนี้นะเป็นภาพที่น่ารักเรานำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะครับ
ครับ